มาแล้วครับมาแล้วช่างภาพเรา
เยี่ยมครับ เลี้ยวเลี้ยวไปถ่ายร่างไอ้ทิ้งแบบนึง ไปทาง
อันนี้เป็น กล้วยไม้ป่านะครับ เห็นน้องเขาบอกว่าชื่อมันว่ามัจฉานุ นะครับ ดอกมัจฉานุเนี่ย เป็นสีอะไรผมก็ไม่เคยเห็นนะหรือเคยเห็นแต่ไม่รู้ก็ไม่รู้ นี่คือกล้วยไม้ป่าแท้ๆนะครับ น้องเขาบอกว่ามันหล่นมาจากด้านบนเนื่องจากไอสัตว์พวกอะไรพวกนั้นไปกินแล้วมันก็หล่นลงมาก็เลยเอามาแปะไว้ที่โคน ก็ก็สวยแปลกตาดีเหมือนกันครับ เราไม่ต้องอะไรมากมายนะครับที่ดูที่พักของตำรวจ ตระเวนชายแดนนี่ครับเนี่ย นี่คือที่พักนะครับนี่คือที่พักนอน เขาจะอยู่กันที่เนี่ย สองถึงสามเดือนนะครับแล้วก็จะลงเขา กลับบ้านไปหาลูกเมียสักทีหนึ่งเจ็ดวันแปดวัน ความเป็นอยู่ของตำรวจป่าครับตำรวจตระเวนชายแดน มีความเป็นอยู่ตามสภาพ แบบที่พี่น้องเห็นนี่เลย ไม่มีมาเมคไม่มีมา ไม่มีมาทำอะไรให้มันดูแบบ ให้มันดูเหมือน เหมือนแซงเสแสร้งอ่ะ คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยดู ในบ้านเนี่ยมันไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีเปลนะเขาก็นอนบนแค่ไม้บางๆเห็นปะ เนี่ยมีเสื้อผ้ามีราวตากผ้ามี อะไรประมาณเนี้ย นะ ห้องนึงเนี่ยจะนอนสองคน เนี่ยบ้านหลังหลังนึงนอนสองคน นะครับ <laughs> นี่คือชีวิตถีชีวิตของตำรวจ ตระเวนชายแดน แห่งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ฝากเป็นกำลังใจให้ พี่น้องเหล่านี้ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้กดแจ้งเตือนกระดิ่งไว้ ผมจะได้มีกำลังใจในการ เอาบรรยากาศ วิถีของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ฐานพราน ฐานบก หรือแม้กระทั่ง ฐานนาวิกโยธินหรือฐานอากาศที่อยู่ใน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มา ตีแผ่ให้พี่น้องได้รับชมกันว่าความเป็นอยู่ของพวกเขา เหล่านั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเชื่อว่า น้อยคนนะครับที่จะมาทำแบบผมเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆ เห็นไหมครับแนวนี้เป็นแนวรั้วหีบเพลงนะครับ พี่น้องคงจะเห็นแล้วว่า อาคารหลังนี้ต้องล้อมด้วยรั้วหีบเพลงเท่านั้น อ่า อยากรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะที่นี่คืออาคารประกอบเลี้ยงครับของ เจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ ต้องล้อมรั้วหีบเพลง แล้วก็จะมี ลวดหนาม อีกทีหนึ่งซึ่งเป็น อาคารที่ต้องล้อมอย่าง แน่นหนามากๆนะครับ ทางทางที่ยังมีแนวรั้วอยู่ด้านนอกอีก ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพามาดูเหตุผลนะว่าทำไมต้องล้อม เดี๋ยวดูว่า อ่าเราเจอแล้ว นี่ครับ รอยเท้านะครับ หมูป่านะครับแล้วก็ พวกเก้งกวางเนี่ย โดยเฉพาะหมูป่าเนี่ยมันดื้อนะพวกเนี้ย มันจะ บุกเข้ามาแล้วก็ รื้อของเข้าของรื้ออาหารเนี่ย แบบ เสียหายอ่ะพวกนี้เกิดความสร้างความเสียหายให้กับสถานที่เนี่ยเยอะมาก เพราะอะไรครับ อย่างกับกรณีอย่างอย่างรอบที่แล้วเนี่ยมีน้องเขาบอกว่า ข้าวสารเนี่ยซื้อมาสองกระสอบมันก็ มาคุยแล้วก็ ทำลายถังแล้วก็ทำข้าวเนี่ย หกกระจายกินไม่ได้เลย นะเขาเลยต้องเป็นจำเป็นที่ต้อง ล้อมรั้วนะครับ กันหมูป่าไม่ใช่อะไรไม่ใช่กันคนนะกันหมูป่าเข้าไปทำลายของนะนี่คือ <laughs> ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่นี่นะครับ ดูนี่ครับต้น หลวงพ่อโอ้โหขนาดใหญ่มากมา มาฮึกมาเลยอะ ใหญ่มากๆนะครับ
พร้อมยังครับ
โอเคครับไปสตาร์ทเรือได้เลย
เยี่ยม